เราจะมาวิเคราะห์ขนมปังฟาร์มเฮาส์ก่อนอื่นไปชมโฆษณากันก่อนเลย
ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า
ก็แค่ระยะทางมันไม่ใช่ระยะห่างของใจ ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจนั้นใกล้บ่งบอกถึงความหมายวันนี้คือความห่วงใยวันนี้คือความสัมพันธ์ฉันจะส่งความรักให้เธอส่งไปทุกวันขอเพียงให้เธอได้อุ่นใจ
ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา
ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ส่งความสุขส่งฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ต่อมาเรามาวิเคราะห์โฆษณากัน Key Message ของขนมปังฟาร์มเฮาส์ส่งความสุข ส่งความห่วงใย ส่งฟาร์มเฮาส์ขนมปังส่งถึงมือคุณ หอมกรุ่นจากเตาทุกวันเลย กลยุทธ์ที่ 1 คือโฆษณาได้มีการใช้เพลงที่บ่งบอกถึงความสด ความใหม่และความอร่อยของฟาร์มเฮาส์ กลยุทธ์ที่ 2 การเล่าเรื่องราวความใส่ใจของขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่มีต่อผู้บริโภค เพื่อสร้างความประทับใจและความสนใจกับผู้ชม กลยุทธ์การตลาดของฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ใช้ marketing แบบ 4P P ที่ 1 คือ Product ขนมปังฟาร์มเฮาส์ขนมปังเบเกอรี่ที่มีคุณภาพ หอมกรุ่นจากเตาส่งต่อให้ผู้บริโภคได้ทานขนมปังที่มีคุณภาพในทุกๆเช้า มีหลายรสชาติให้เลือกมากมาย P ที่ 2 คือ Price ราคา ผลิตภัณฑ์ของขนมปังฟาร์มเฮาส์มีขนมปังมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นขนมปังชนิดแผ่น และขนมปังสอดไส้พร้อมทานในตอนเช้า ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ 9 บาทขึ้นไป P ที่ 3 Place สถานที่จัดจำหน่าย มีทั้งธุรกิจเบเกอรี่ค้าส่ง เช่นเซเว่น บิ๊กซี หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป อีกทั้งฟาสต์ฟู้ดและร้านอาหารทั่วไป P สุดท้าย โปรโมชั่น ขนมปังฟาร์มเฮาส์จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดลดราคาในตัวผลิตภัณฑ์ ปกติราคา 36 บาท เหลือ 34 บาท การลดราคาเมื่อซื้อยกเซต ปกติ 3 ถุง 136 บาท เหลือเพียง 126 บาท และการลดราคาในตัวผลิตภัณฑ์ ปกติราคา 13 บาท เหลือเพียง 10 บาทเท่านั้นเอง